ส่องความหล่อของลูกชายนักร้องดังแห่งยุค เก้าสิบ แต่ละคนหล่อละลายใจถูกใจสาวๆชาวโซเชียล จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ สาม หนุ่มสุดหล่อ เจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทร ลูกชายของนักร้องดังแห่งยุค เก้าสิบ คุณพ่อเจเจตลิน และคุณแม่ปิ่น ที่ต้องบอกเลยว่านอกจาก สาม หนุ่มจะมีความหล่อที่ละลายใจสาวๆแล้ว ยังมีความสามารถที่เรียกได้ว่าตามรอยคุณพ่อคุณแม่ เพราะเจ้านายทั้งร้องทั้งเต้นและเล่นละครได้ดีนอกจากนี้น้องชายทั้งสองเจ้าอย่างเจ้าขุนและเจ้าสมุทรก็ยังฉายแววตามรอยคุณพ่อและพี่ชายมาแบบติดๆเลยเช่นกัน อาชิ อาชิรวัตรลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อฟุกเกิกพล แม้ว่าจะไม่มีผลงานในวงการบันเทิง แต่อาชิก็เป็นที่สนใจของสื่อและโลกออนไลน์ไม่น้อยเลยแหละครับ ด้วยใบหน้าที่หล่อละมุนใจ หล่อเท่ไม่ทิ้งแถวของอาชิที่ได้มาจากคุณพ่อ ทำให้หนุ่มคนนี้กลายเป็นขวัญใจของสาวๆไปไม่น้อยเลยแหละครับ ทิกเกอร์อาชิระ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม และอดีตภรรยาคุณแม่นิโคเทริโอ ที่ล่าสุดโตเป็นหนุ่มวัย สิบเก้า ปีแล้ว ที่ทั้งหล่อทั้งเก่ง มากความสามารถ ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือแสดงละคร ทิกเกอร์ก็ทำออกมาได้ดี เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยล่ะครับ เสือเศรษฐการ ลูกชายคนโตของร็อกเกอร์ชื่อดังในตำนานของเมืองไทย อย่างคุณเสกโลโซ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนอาจไม่ค่อยได้เห็นหน้าบ่อยเท่าไหร่นักด้วยความที่เจ้าตัวนานๆทีถึงจะออกสื่อสักครั้ง แต่หลังจากที่เรียนจบ เสือก็เริ่มเป็นที่สนใจจากบรรดาสื่อต่างๆ ด้วยลุคที่ดูเท่ ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ ใช้แววซุปตาแบบคุณพ่อเลยทีเดียวล่ะครับ ปีโป้และปาแปง สองหนุ่มสุดหล่อ ลูกชายของนักร้องดังแห่งยุค เก้าสิบ อย่างคุณแม่นุกสุทธิดา ที่ตอนนี้ทั้งสองโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมยังหล่อหน้าตาดีมากๆ ด้านแฟนๆที่ติดตามต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หล่อมาก อนาคตว่าที่พระเอกอย่างแน่นอน เดอะทอยธันวา นักร้องหนุ่มเสียงดี ลูกชายสุดหล่อของอดีตนักร้องชื่อดัง คุณแม่นิตยาบุญสูงเนิน ที่ตอนนี้เดินตามรอยคุณแม่เข้ามาเป็นศิลปิน และยังเป็นเจ้าของเพลงฮิตอย่างหน้าหนาวที่แล้ว ก่อนฤดูฝน และอีกมากมายหลายเพลงเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเดอะทอย เพราะเขาคืออีกหนึ่งศิลปินคุณภาพที่โด่งดังมากๆไปแล้วในตอนนี้ กายนวพล ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักร้องและนักแสดงสาวคุณมาชาวัฒนพานิช กับอดีตสามีร็อกเกอร์สุดเท่ คุณหนุ่ยอัมพล เรียกได้ว่านานๆทีจะได้เห็นภาพของหนุ่มกายออกสื่อ ล่าสุดหนุ่มกายมาในลุคใหม่หล่อเท่บาดใจสาวๆ เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มกายไว้ผมยาว แม้ตอนนี้จะเข้าวัยเลขสามแล้ว แต่ความหล่อออร่าบอกเลยว่ามาเต็มมาก โทนี่ล่าแก่น หนุ่มหล่อลูกชายคนเล็กของหมอลำในตำนาน คุณบานเย็นล่าแก่น ด้วยความที่มีลุคหล่อสไตล์โอป้า ทำให้หนุ่มคนนี้มีเสน่ห์ตราตรึงใจสาวๆ ในความเซอร์ เก่งและมากความสามารถหลายๆด้าน ทั้งเรื่องของการแสดง การตัดผมและงานต่างๆ ในวงการบันเทิง ที่ทำให้หนุ่มโทนี่ครองใจแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี เจสซี่ เมฆ เมฆวัฒนา ลูกชายสุดหล่อมาเซอร์ของนักร้องชื่อดังคุณเทียรี่ เมฆวัฒนา ในส่วนของเจสซี่ หนุ่มหล่อมาเซอร์วัย ยี่สิบเก้า ปี ต้องบอกเลยว่าเดินตามรอยคุณพ่อเทียรี่ เป็นนักร้องนักดนตรีเหมือนคุณพ่อ และเป็นนักแสดงเหมือนคุณแม่จุ๋ม เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของจริง อินดี้อินทัศน์ลูกชายของนักร้องและนักแสดงในตำนานคุณฮันนี่ภัสสรเจ้าของเพลงฮอตอย่างเพลงเสือที่ใครต่อใครต่างก็ร้องติดปากว่าออกลายมาเลยออกลายให้เห็น อินดี้เป็นนักแสดงที่เดินตามรอยคุณพ่อบีธีรพงษ์และคุณแม่ฮันนี่ภัสสรขึ้นแท่นเป็นพระเอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ปิดท้ายกันที่หนุ่มจีสุดที่รัก นักแสดงหนุ่มหล่อลูกชายของอดีตร็อกเกอร์ชื่อดังในตำนานอย่างคุณเจี๊ยบพิสุทธิ์หนุ่มจีแจ้งเกิดจากการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงพันหมื่นเหตุผลของวงเคลียร์จัดว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มหล่อมาเท่ที่ตรงสเปคสาวๆหลายคนเลยทีเดียวล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ